บ้านสีฟ้าไม่ใช่แค่สถานที่แต่เป็นจุดเริ่มต้นแล้วคุณล่ะเคยกลับไปรำลึกความทรงจำวัยเด็กที่ไหนบ้างเรื่องราวของเนเน่ รัดเกล้า สุวรรณคีรีอดีตรองโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติรทสช และอดีตผู้สมัครสสกรุงเทพพรรคทสชบุตรสาวของนายไตรรงค์สุวรรณคีรีสร้างความอบอุ่นหัวใจให้กับหลายๆคนเมื่อเธอได้หวนกลับไปยังสถานที่ที่เปรียบเสมือนบ้านหลังเก่าในความทรงจำย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนเน่ รัดเกล้าได้โพสต์ภาพผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวชื่อเนเน่ รัดเกล้า สุวรรณคีรีพร้อมข้อความที่แสดงถึงความมุ่งมั่นว่ากลับมาที่บ้านสีฟ้าที่เคยวิ่งเล่นในวัยเด็กอีกครั้งเพื่อทำงานด้วยความมุ่งมั่นให้การเมืองไทยดีกว่าที่เคยเป็นอุดมการณ์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงพรุ่งนี้เราเจอกันค่ะข้อความสั้นๆนี้สะท้อนถึงความตั้งใจที่จะนำประสบการณ์และความทรงจำดีๆในวัยเด็กมาเป็นแรงผลักดันในการทำงานเพื่อพัฒนาการเมืองไทยให้ดีขึ้น แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจการกลับไปยังบ้านสีฟ้าในครั้งนี้ไม่ได้มีแค่เนเน่คนเดียวเพราะในภาพที่เธอโพสต์นั้นปรากฏภาพของบุคคลสำคัญทางการเมืองหลายท่านอาทินายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะนายกรณ์ จาติกวณิชนายสกลธี ภัททิยกุลนายพงศกรขวัญเมืองดร.การดีเลี้ยวไพโรจน์หม่อมหลวงอภิมงคลโสณกุลและนายจุรีนุ่มแก้วอดีตผู้สมัครสสพรรคชาติพัฒนากล้าซึ่งการรวมตัวของบุคคลเหล่านี้ทำให้เกิดคำถามว่าการกลับไปยังบ้านสีฟ้าในครั้งนี้มีนัยสำคัญทางการเมืองอะไรแฝงอยู่หรือไม่ บ้านสีฟ้าที่เนเน่กล่าวถึงนั้นสื่อถึงสถานที่ใดกันแน่หลายคนคาดเดาว่าอาจเป็นที่ทำการพรรคการเมืองเก่าแก่แห่งหนึ่งหรืออาจเป็นบ้านพักส่วนตัวที่มีความผูกพันกับครอบครัวสุวรรณคีรีมาอย่างยาวนานสถานที่แห่งนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่ตึกสีฟ้าแต่เป็นสัญลักษณ์ของความทรงจำความผูกพันและอุดมการณ์ทางการเมือง แล้วคุณล่ะคิดว่าการกลับไปยังสถานที่เก่าๆมีผลต่อการทำงานและการใช้ชีวิตของเราอย่างไรบ้างคุณเชื่อหรือไม่ว่าความทรงจำในวัยเด็กสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้เราสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆได้หรือว่าการกลับไปสู่รากเหง้าจะช่วยให้เรามองเห็นเส้นทางที่ชัดเจนยิ่งขึ้นมาร่วมแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกันได้เลย